เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการดูแลสุขภาพกันนะครับ ในคลิปนี้ผมมีสาระความรู้ในเรื่องของการรักษาและการป้องกันโรคตาแดงมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งจัดทำและเผยแพร่ความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ สำหรับการรักษาโรคตาแดงเนี่ยนะครับหนึ่งก็จะต้องใช้ยาปฏิชีวนะหรือน้ำตาเทียมตามที่แพทย์สั่งนะครับ แต่ว่ามีข้อควรระวังไม่ควรหยอดข้างที่ไม่เป็น เพราะจะเป็นการแพร่เชื้อไปยังตาอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ควรใช้ยาร่วมกับผู้อื่นด้วย 2. ถ้าอักเสบมากแพทย์อาจให้ยาหยอดลดการอักเสบ 3. รับประทานยาแก้ปวดหากเจ็บหรือเคืองตามาก 4. หากมีขี้ตาให้ใช้สำลีชุบน้ำสะอาดแล้วเช็ดบริเวณเปลือกตา 5. ใส่แว่นกันแดดลดการแพ้แสง 6. งดใส่คอนแทคเลนส์จนกว่าจะหายอักเสบ 7. ประคบเย็นที่เปลือกตาจะช่วยบรรเทาอาการปวดได้นะครับสำหรับการป้องกัน 1. ควรจะแยกผู้ป่วยจากการแพร่เชื้อโดยหยุดเรียนหรือหยุดงานและกักตัวในที่พักอาศัย 2. ไม่จับบริเวณดวงตาหรือขยี้ตา 3. ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น 4. ล้างมือฟอกสบู่บ่อยๆ ครั้งนะครับ และนี่ก็คือการรักษาและป้องกันโรคตาแดงนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ